ฮัลโหล วันนี้เป็นวันที่สองที่เราอยู่ที่ซิซิลี ก็เรายังอยู่ในเมืองคาตาเนีย เดี๋ยวจะเที่ยวในตัวเมืองคาตาเนียก่อน ที่แรกที่เรามาก็จะเป็นอากาซา Cathedral of Agatha ตรงนี้ที่เราอยู่ก็คือเป็นเหมือนแบบจัตุรัสเรียกว่า Piazza Piazza del Duomo จะเห็นว่าในใจกลางของจัตุรัส Piazza del Duomo เนี่ย ก็จะมีช้าง มีช้างอยู่ เรียกว่า Elephant Fountain มันเป็นแบบรูปปั้นช้างที่อยู่ตรงใจกลางจัตุรัสแห่งนี้เลยอะวันนี้อากาศเย็นๆ สบายๆ ตรงนี้ก็มีคนเยอะแยะเลย ตอนนี้เอ่อผ่านช่วงอีสเตอร์ไปแล้ว ร้านค้าก็จะเริ่มเปิดกันเต็มๆมากขึ้น แล้วที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็น Cathedral of Saint Agatha เป็นนักบุญอากาธา จะเห็นว่ามีเด็กๆมาทัศนศึกษากันด้วยนะ เห็นไหม เมื่อวานที่เราไป Greek Theater ก็มีเด็กมาทัศนศึกษาเหมือนกัน จะเห็นว่าเนี่ยเราอยู่ในใจกลางเมืองของคาตาเนีย เรายังเห็นเขาเอตนาอยู่ตรงนู้นเลย mount Etna ตอนนี้เราอยู่ที่โบสถ์ของอากาตา ตึกนี้ที่เราอยู่ก็จะเป็นโดม เมื่อก่อนตรงนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของโบสถ์ใหญ่ที่อยู่ตรงฝั่งนู้น แต่ว่าโดนถนนตัดผ่านก็เลยต้องแยกออกมา ไม่ได้ connect กัน นี่เรากำลังเดินขึ้นบันไดช่องแคบ ตรงนี้มีแบบหลายร้อยขั้นเลย เขากำลังนับอยู่ว่าทั้งหมดจะมีกี่ขั้น เสียงไม่ก้องเลย อันนี้เป็น painting ที่ตรงมงกุฎข้างบนอะมันเป็นของจริงนะคะเขามาเป็น เห็นว่ามันจะแบบออกคล้ายๆ ทรี ดี นิดนึงทางเดินจะเป็นทางแคบๆ แล้วก็วนขึ้นไปวนอย่างเยอะเลย ขั้นที่หนึ่งร้อยก็จะสามารถออกมาแล้วก็มาชมวิวมาพักก่อนได้ พวกเราสนุกกับการนับบันไดมากเลย อันนี้เป็นวิวที่เราเห็นจากชั้นบนของเอ่อ Cathedral of Agata จะเห็นแบบจัตุรัสเพียซ่าอยู่ตรงนี้หมดเลย Say hello Hello <laughs> Oh สรุปคือนับได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดขั้น อันนี้ยังไม่สุดนะ เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวมีอีก วิว mount Etna เห็นไหม mount Etna อยู่ตรงนู้น โอ้โห ตรงนี้แคบมาก ดูดิ เนี่ย เท่านี้เอง เนี่ย แคบมาก แคบมาก นี่ อันนี้เป็นชั้นบนสุดจริงๆแล้วนะ เนี่ย มันสามารถเดินรอบตัวโดมได้เลย ตรงนี้คือโดมเห็นปะ นี่ตรงนี้เราสามารถเห็นวิวรอบเลยอะเนี่ย mount Etna อยู่นั่น
บนเป็นเดวิดนะ
ข้างบนเป็นเดวิด อากงบอก
ข้างล่างก็เซียน แต่เซียนอะไรไม่รู้
ตรงนี้เป็น street อะไรเต็มเลยไม่รู้อะอะไรอะ ไม่รู้เหมือนกัน ตรงนี้เป็นชีส ชีส นี่ก็ขนมปัง ตรงนี้ colorful มากเลยอะ เนี่ย ทั้งร่มทั้งโต๊ะเลยอะสีสันเยอะอะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้ อันนี้อาดีโชกอะ หอย
หอยจ้าหอย
หอยอะ โอ้ ยังดิ้นอยู่เลยอะอุ้ย ดูปลา ดูปลา
แซลมอนหัวแซลมอน
วันนี้อะไรจับอย่างนี้เลยเหรอ ป้าบอกว่าอันนี้น่าจะเป็นทูน่า ส่วนอันนี้น่าจะเป็นกระทงแทงมิซาบะ
อิซาบะเออ
Shusha, what's up? Oh, okay. <laughs> Yeah, okay.
วันนี้เตี๋ยอิดดี้สั่งเป็น oyster
Oh, uh, oh, yeah, two, two.
โอ้
Yeah, Tabasco, yep. No, this is what. Five oyster.
เราสั่งเพิ่มห้า
Yeah. That one, what is sweet time?
เปล่าไหม
Foul oyster.
หนึ่งเนาะหกละ
Six.
six please.
Six oyster. Can I get one of this one? Try. Yeah, I'm trying. <laughs>
ชั่วโมงเดียว ที่นี่เขาจะใส่ทาบาสโกน้ำส้มสายชู แล้วก็ lemon pepper
มันไม่มีที่เขี่ยเลยเนาะ
เป็นไง
หอยมาไหม
ขอขอคำแนะ
เป็นไง
It's okay.
กินยังกำลัง เออหวานไหมเอา วิหอยนี่ใหญ่
ชื่นใจปะ
แล้วก็โชว์ โชว์หอย ไม่โชว์หอยหอยโชว์คนละด้าน
มาหันมาอย่างนี้
เออเออ
Yeah.
กินดิกินเนอะ
Okay.
โอเค
เป็นไงบ้าง
อันนี้หวาน
How is it?
อร่อย
โอ้ย
Oh, this one very fresh. And the texture is good. I like the texture.
อันนี้คือสตรอเบอรี่เล็กๆโอ้เดี๋ยวลองชิมดู
มันเบามาก
ตรงกลางอ่ะ ไม่ต้องกัดมันเบา ข้างในมันเออข้างใน
เฮ้ยแต่หอมอ่ะ หอมอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
Try one more. You pick.
อ่า
Wow. Yeah, so sweet.
Yummy.
Oh, watch out, watch out.
Try. How is it? ดูซินี่อะไรอ่ะ นี่อะไรไม่รู้อ่ะโอ้มีเมลอน เมลอนเขาลูกเล็กเมื่อกี้วิลูกใหญ่มากเลย ลูกใหญ่มากเฮ้ยเราหอย หอยมันยังแบบดิกๆอยู่เลยเนี่ยทำไมหลายเจ้าขายหอยแล้วเราอันนั้นน่าจะวอลนัทหรือเปล่าวอลนัทโอ้นี่มาดูเขาทำสดๆเลยอ่ะเขาเคี่ยวคาราเมลอย่างนี้ แล้วก็แบบใส่ถั่วลงไปอ่ะ โอ้โห เนี่ยถั่วล้วนๆเลย
Giappone?
เนี่ยยังไม่ได้บอกเขา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกเขา
โอ้ แล้วเขาทำให้มันเย็น พอมันเย็นมันเกาะกันมันแข็ง โอ้เขาขายประมาณ สี่ ยูโรต่อ หนึ่งร้อย กรัม เขาตัดเป็นแท่งๆอย่างนี้ แต่ว่าตอนซื้อก็คือจะต้องมาชั่งดูอีกทีว่ามันกี่กรัม จริงๆมันก็แบบแพงอยู่นะ แต่ว่ามันก็แบบคือถั่วทั้งหมดอะมันก็เข้าใจได้ โอ้ อืม ชิมชิม อู้ร้อน อืมตอนนี้มันยังไม่เย็นมันยังไม่กรอบอ่ะ เรามาชิมถั่วกัน
เฮ้ยแต่หอมนะ มีความหอม
อันนี้มันน่าจะเป็นถั่วพิทาชิโอแล้วเหมือนแบบเคลือบแบบคาราเมลอะไรเงี้ย มันไม่ใช่แค่พิทาชิโอ
กินนิดหน่อยก็โอเคนะ
มันมีแบบถั่วอื่นด้วย อย่างเช่นแบบอัลมอนด์
ไหนจะชิมพิตาชิโอ
อืม เฮ้ยกรอบอยู่นะ เฮ้ยกรอบอยู่ กรอบแล้วก็หอมอยู่นะ คือเหมือนว่า hazelnut จะอร่อยกว่าเนอะ แบบด้วยความที่แบบเราชอบ hazelnut อยู่แล้ว แต่ว่า hazelnut อะมันจะแข็งกว่า เพราะว่า อืม น้ำตาลที่มันเข้าไปอ่ะมันจะกระจุกตัว ชิมน้ำ blood orange สิ คั้นสด ก็โอเคนะหวานดี blood orange คั้นสด อืม อร่อยอยู่ นี่เรามานั่งร้านนี้ อากงบอกว่าสั่งเนื้อม้าไป เนื้อม้าเนี่ย horse meatball เนื้อ ไม่รู้ว่ามันจะแบบมีกลิ่นอะไรหรือเปล่า อันนี้เบอร์เกอร์ม้า
อันนี้เบอร์เกอร์ป้า
ไหนป๋า อยู่ไหนก็ไม่รู้อะเมนูไม่รู้ว่าอยู่ไหน
ไม่สุกด้วยเหรอ
เบอร์เกอร์ม้า
ไม่ค่อยสุก
ก็ไม่รู้เลย
อืมเอาเหรอ
มันแล้วกินได้ไหมอะไม่สุกอ๋อแต่เข็ดก็
อ้าว
ดิบก็ยังกินได้เลย
เคย
<laughs>
ก็
ญี่ปุ่นไงเนื้อม้า
เป็นไงอ่ะอีหนุน
อ้าว ถามอีหนุน
รีวิวหน่อย
มันจะมีรสเปรี้ยวๆนิดนึง
<laughs> ทำไมสั่นนะ
ไม่มันเปรี้ยวๆไง
หรอ
มันเหมือนแหนม
นี่ น่าจะมีไอ้ไอ้ ketchup ketchup
มันเหมือนแหนม
ฟังนะ ตรงนี้ค่อนข้าง city หน่อยแบบสี่แยก